สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์ประจำภาคเย็นวันพฤหัสบดีที่ 30 สิงหาคม 2555 วันนี้อยู่กับคุณรัฐวุฒิมิตรมากและดิฉันกาญจนาทัพจีนค่ะ ด้านนายกรัฐมนตรีวันนี้ได้เป็นประธานเปิดงาน Thailand Medical Hub Expo นะคะ โดยประกาศผลักดันให้ไทยนั้นเป็นผู้นำด้านสุขภาพระดับโลก โดยที่ภายในงานนั้นมีนิทรรศการที่บอกเล่าถึงผลงานบริการสุขภาพจากโรงพยาบาลและคลินิกชั้นนำจากทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายวิทยาบุรณศิริรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมเปิดงานมหกรรมศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ 2012 หรือ Thailand Medical Hub Expo ภายใต้แนวคิดให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางการดูแลสุขภาพในระดับโลก ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสำหรับการแสดงความพร้อมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของธุรกิจบริการสุขภาพในประเทศให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับสูงขึ้นรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 โดยที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่านโยบาย Medical Hub หรือว่าศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาล จึงได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามเป้าหมายซึ่งจะสร้างรายได้เข้าประเทศโดยใช้ศักยภาพความพร้อมด้านบุคลากรการให้บริการและเครื่องมืออันทันสมัยที่เป็นที่ยอมรับจากนานาชาติและเข้ามาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสร้างรายได้ให้กับประเทศแล้วถึง 100,000 ล้านบาท
สำคัญคือไม่ได้เพียงแค่เป็นการยกระดับมาตรฐานเข้าสู่สากลแล้วนะคะก็จะทำให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้นทั่วถึงขึ้นก็ยังเกิดอุตสาหกรรมทางด้านของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งจะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศขึ้นมาซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุขว่าได้มองเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ได้ร่วมกันในการตั้งเป้าในการสร้างรายได้ประเทศในอีก5ปีนั้นนะคะให้ถึงไปถึงที่หลัก 800,000 ล้านบาทค่ะก็
สำหรับงานมหกรรมศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ 2012 นั้นจัดระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน 2555 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ภายในงานมีนิทรรศการและผลงานบริการสุขภาพจัดแสดง 8 โซน จากโรงพยาบาลและคลินิกชั้นนำ ทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทย นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมแสดงการนวดแผนไทยโดยหมอนวดที่ผ่านการอบรมหลักสูตรจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 641 คู่เพื่อสร้างสถิติโลกใหม่บันทึกในกินเนสบุ๊กล่าสุดนั้นทางกินเนสบุ๊กได้ให้การรับรองบันทึกเป็นสถิติโลกแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามคุณกาญจนาทัพจีนผมรัฐวุฒิมิตรมากและทีมข่าว ASTV ทีวีของประชาชนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ